ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดอ่าวนางนะครับ ตลาดอ่าวนาง เขาจะมีวันศุกร์ตอนเย็นนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านในนะครับท่านผู้ชม มีของขายมากมายนะครับ มีทั้งข้าว ของแกงโอ้โหแกงแบบสดๆกันเลยนะครับ แกงแบบที่นี่ก็เลยนะ แล้วก็ลูกชิ้นของบังนะครับ ไปชมดูไป นี่ก็มาอยู่ที่ลาดอ่าวนางนะครับ มาพบบัง ไก่ ลูกชิ้นหนังไก่นะครับโอ้โหขายไม่ตันเลยนะครับ FC ขายไม่ตันเลยก็ทำที่วันหนึ่ง20-30 โลนะครับ30ตัวนะครับโอ้โหหนังไก่ กรอบมันๆเลยนะครับทั้งลูกชิ้น มีปลอมนะครับของแก เดี๋ยวมาชมเลย นู่นครับนู่นใกล้ๆนู่นนะครับอ่าวนางนะครับอาลาดอ่าวนางนะครับเดี๋ยว นี่ครับไปเลยข้างหน้านู่น ต้องไปช่วยเบนนะครับของอามัมเปของแก นี่ครับ กรอบๆเลยแล้วครับ นี่ครับมีกองบังนั่นลาดอ่าวนางนะครับสี่ นี่ครับโอ้โหแต่ละชิ้นกรอบๆเปนะครับจะทำแบบสดๆกันเลยนะครับที่ เดี๋ยวไปเลยแต่ก็ทำตอดหนังไก่ครับโอ้โหเลยสุดยอดเลยนะครับ
ไปแก๊สไม่เลยแก๊สไม่มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นนะนะต่อแกมันนะ โอ้โหหนังไก่มากลัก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 เลยนะครับ หนังไก่ ชิ้น ของบังสุดยอดเลยนะครับโอ้โห กับกลัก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 เลยนะครับ FC ครับ
20บาง15มั้งครับ
โอ้20-30มั้งนะ โอ้โหนี่กับกองบังนะครับ อ่าวนางนะครับรัดอ่าวนางเลยนะครับตอนหนังไก่นะครับวัน20-30 โลนะครับ มาได้เลยนะครับนี่ นวลโลกเต้าค่ายอยู่นู้น โลกใต้กับโบยิ่งค่ายอยู่อ่าวนางครับ FC กรอบเลยแล้วครับนี่เลย กรอบเลย ตอดหนังไก่ครับโอ้โหเลยสุดยอดเลยนะครับ
ไปแก๊สไม่เลย
กลักๆเลยนะครับ หนังไก่ ชิ้น ของบังสุดยอดเลยนะครับโอ้โห กับกลัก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 เลยนะครับ FC ครับ โอ้มาได้เลยนะครับเตลาด อ่าวนางลาดอ่าวนาง ลาดอ่าวนางนี่บังใกล้โอ้โหแต่ละชิ้น เลยนะครับมีครบหมดเลยนะครับพี่โอ้โหนี่ไก่แซ่บอีกนะครับ ดู ทอดกันสดๆกันเลยนี่นะครับถังแก๊ส3-4 ถังเลยนะครับ 3-4 ถังเลยนะครับขายไม่ทันเข้าคิวเลยนะครับ คิวเลย นี่ครับ มีครบเลยของบังนะครับ มีครบเลยนะครับโน่นนู่นก็ใกล้ไม่ทันเลยนะครับคนเกาแต้วกันเลย คนเกาแต้วกันเลยแล้วครับของบัง
ใช่ผมเยอะไม่ทัน
ไม่ตันไม่ตันคนเดียวไม่ตันมั่งครับ
เราร่องพ้นนะเราแค่ร่องพ้นอยู่
ใช่ใช่ถ้าคนเดียวเรียบร้อยเลย
ผมเยอะไม่ทัน
ใช่ครับโอ้โหนี่กับใกล้ดีมากเลยครับ แกจะใกล้ส่งเองกันแล้วบ้างเนาะ ส่งเอง
ไอ้ไว้กับเรานั่งเรา
แต่เดี๋ยวแต่นี้นี่นะแต่เอานางส่งเองกับดัดส่งเองมันพุธครับ วันพุธเอานางก็วันนี้วันศุกร์นะครับนี่
ไหนเมืองไม่ไปเลยมัน
ในเมืองใกล้ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีใจใจครับ นี่ครับมาอุดหนุนได้เลยนะครับของบางนวดมาอยู่ข้างหน้าโอ้ใกล้ไม่ทันเลยครับ ตอนเย็นๆคนก็เลิกงานเลิกได้นะโรงแรมได้ก็เลิกงานเขาก็มากินกับไปกินสดๆสดๆเลยนะครับโอเค นี่สดๆเลยนะครับของแกสดๆเลยไม่มีตั้งไว้นะครับ ปั๊บกำมดกับกำมดเลยนะครับ เด็ดน้ำมันก่อนนะไม่มีน้ำมันนะครับโอเคอ๋อมันแห้งเลยแล้วครับโอเค กลับมาอุดหนุนได้นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ